สวัสดีครับทุกคนสำหรับทุกท่านนะครับใครที่เป็นมือใหม่ในการใช้รถนะครับรู้หรือไม่ว่ารถของท่านควรต้องเติมลมยางเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูให้ว่าเราต้องเติมลมยางกันยังไงเติมเท่าไหร่ไปชมกันครับ รถทุกรุ่นเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับมันจะมีสเปคในการเติมลมยางให้อยู่ที่ ประตูด้านหน้านะครับบริเวณข้างๆของคนขับนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูของนิสสันคิกคันนี้นะครับทุกรุ่นนะครับจะมีสติกเกอร์แปะอยู่ทางด้านข้างประตูตรงนี้นะครับก็คือดูว่าสเปคลมยางเราต้องเติมลมเท่าไหร่นะครับรายละเอียดมีอะไรบ้างครับกรอบด้านบนเนี่ยคือ front นะครับคือล้อด้านหน้า rear ล้อด้านหลังนะครับสเปคก็คือยางซีรีส์สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือขอบ สิบเจ็ด นิ้วซึ่งมีหน้ากว้างขนาด สองร้อยห้า มิลลิเมตรแล้วก็แก้มยางสูง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับหน่วยวัดการเติมลมยางครับก็คืออันแรกเลยบรรทัดบนดูจากตรงนี้นะครับกิโลปาสคาลเป็นบาร์แล้วก็เป็นปอนด์ พี เอส ไอ แบบนี้นะครับเราจะคุ้นเคยกับปอนด์มากกว่าเพราะนั้นดูตัวเลขบรรทัดสุดท้ายเป็นหลักละกัน อย่างรถคลิกนะครับคันนี้เติมลมด้านหน้าต้องเติม สามสิบห้า และล้อหลังเติม สามสิบสอง นั่นเองครับอันนี้คือการเติมลมตามล้อและยาง standard แบบนี้นะครับ คันต่อไปเดี๋ยวไปดูคันไหนกันต่อดีไปดูคันกระบะดีกว่ากระบะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็จะต้องเติมลมยางเท่าไหร่มาลองดูที่ข้างประตูเช่นกันเผื่อใครใช้รถกระบะอยู่ยี่ห้อไหนอะไรไงก็ดูนะครับว่าต้องเติมลมเท่าไหร่กัน ในส่วนของรุ่นนี้นะครับมันจะมีในส่วนของตัวตารางหน้าตาคล้ายๆกันแต่มีเพิ่ม H กับ M คืออะไร H คือ Half Load นะครับก็คืออาจจะแค่บรรทุกคนธรรมดา กับ Maximum Load ก็คืออาจจะมีบรรทุกหนักด้านหลังด้วยนะครับถ้าเป็นกรณีปกติก็คือล้อหน้าเติม สามสิบห้า ปอนด์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรทุกหนักหรือบรรทุกน้อยแต่ถ้าเกิดในกรณีบรรทุกหนักนะครับล้อหลังต้องเติมเป็น สี่สิบเอ็ด ปอนด์แล้วนะครับล้อหลังค่อนข้างต้องเติมแข็งเลยเพราะฉะนั้นในกรณีที่ใช้กระบะลองมาดูนะครับว่าควรเติมเท่าไหร่ บางท่านที่แบบบรรทุกหนักมากๆนะครับยางอาจจะไม่ได้ใช้ยางเดิมของรถแล้วก็เลยอาจจะต้องเติมยมอาจจะถึง สี่สิบห้า ไปเลยด้วยซ้ำนะครับ ข้างๆการเป็นกระบะแคปนะครับกระบะแคปล่ะล้อขนาดเมื่อสักครู่นี้ลืมบอกเมื่อกี้มันล้อ สิบแปด เนาะอันนี้ของนาวาร่าแคปคันนี้ล้อขนาดยางมันเป็น อาร์ สิบเจ็ด นะครับเติมลมเท่าไหร่สเปคในการเติมลมเท่ากันเลยครับก็คือถ้าเกิดในกรณีที่ ไม่ได้บรรทุกหนักนะครับก็คือเติม สามสิบห้า ทั้งสี่ล้อเลย แต่ถ้าเกิดในกรณีบรรทุกหนักเมื่อไหร่นะครับหน้า สามสิบห้า เหมือนเดิมครับแต่ข้างหลังก็เป็น สี่สิบเอ็ด นั่นเองอันนี้ในกรณีของรถกระบะนะครับกระบะจะเติมสี่ล้อเท่ากันได้โดยปกติประมาณนั้นอยู่แล้วล่ะในกรณีที่ เอ่อไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ ส่วนคันต่อไปของนิสสัน Almera เราเนี่ยเป็นล้อเล็กลงมาเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้ว ซีรีส์ยางก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันจากคลิกนะครับอย่างเช่นอันนี้มาดู หน้าตาอาจจะเหมือนคลิกตารางหน้าตาเหมือนคลิกแล้วสเปคยางของเขาคือ หนึ่ง แปด ขออภัย หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือล้อ สิบห้า นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางคือยางกว้าง หนึ่งเก้าห้า มิลลิเมตร แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มยางสูง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัว หนึ่งเก้าห้า แล้วก็ อาร์ สิบห้า คือขนาด สิบห้า นะครับ ลมยางที่ต้องการแนะนำให้เติมก็คือ ล้อหน้าเติม สามสิบแปด เลย แล้วก็ล้อหลังเติม สามสิบห้า นะครับ ทำไมเติมเยอะกว่าคลิกอีก เพราะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของตัวแก้มยางที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ยางอีโคตัวนี้เป็นยางเปลี่ยนน้ำมันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเติมลมยางข้างหน้าให้แข็งหน่อย แล้วก็ข้างหลังก็จะบางกว่าหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากให้ได้สมรรถนะของรถเต็มที่ก็เติมตามสเปคนั่นเอง ไม่ต้องกลัวแข็งนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย บางทีจะคุ้นเคยกับว่าในกรณียางเมื่อก่อนผมก็เป็น ผมไม่ได้มาดูสเปคตัวนี้เวลาขับรถใหม่ก็ ฟังเข้ามาว่าล้อ สิบห้า ผมก็เติมอยู่ที่ สามสิบ สามสิบสอง สี่ล้อเลยไม่เคยเกินนี้นะครับ เพราะนั้นพอเราเริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้วก็ค่อยมาดูอ่านรายละเอียดว่าเราควรต้องเติมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะใช้รถยี่ห้ออะไรนะครับ ขนาดแม็กเท่าไหร่นะครับ พยายามไม่ใช่ฉันใช้รุ่นนี้ฉันเติมอยู่เท่านี้ตลอดเนี่ยอาจจะได้ประสิทธิภาพที่ไม่เต็มที่นะครับ อยากให้ได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่มากยิ่งขึ้น เปิดประตูดูข้างรถนิดนึงว่ารถเราต้องเติมลมเท่าไหร่ ไม่นับกรณีไปเปลี่ยนแม็กแล้วนะครับ เปลี่ยนแม็กการเติมลมก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าขนาดยางไม่ใช่สเปคเดิมตามที่แปะอยู่ให้ข้างประตูแล้วนะครับ ยังไงขอทุกท่านที่ใช้รถนะครับ มือใหม่ทุกท่านก็ใช้รถอย่างมีความปลอดภัยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่รู้ก็มาฟังคลิปนี้เอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ